ข่าวด่วนครับทุกคน การเดินทางพิสูจน์ม้า กาลเวลาพิสูจน์คนจริงๆนะครับ ล่าสุดทุกคนทางด้านบอสโจสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยได้โพสต์ถึงน้องโซเฟียครับ ถ้าพวกเราเท้าความนะครับไปถึงน้องโซเฟียตั้งแต่ก่อนเข้ามาอยู่วงการนะครับ โซเฟียเนี่ยเกิดขึ้นนะครับกับรายการซุปเปอร์เทนครับทุกคนซึ่งมีพี่อุ๋งอิ๋งเป็นไอดอลนะครับ น้องร้องเพลงหอบฝันมาหลังฮ้านครับ หลังจากนั้นเนี่ยถ้าใครยังจำได้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงไปเซอร์ไพรส์น้องกลางรายการ โซเฟียเนี่ยถึงกับร้องไห้กันเลยทีเดียวครับในเหตุการณ์นั้นครับ จนนำมาสู่นะครับทุกวันนี้น้องโซเฟียได้กลายมาเป็นอีกหนึ่งสมาชิกของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ แล้วตอนนี้โซเฟียถือว่าพัฒนาการได้แบบสูงมากๆครับทุกคน หลังจากนั้นครับในเวลาต่อมาเนี่ยเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาบอสโจนะครับได้มีการโพสต์ถึงน้องโซเฟียครับ โดยมีข้อความที่บอกว่า พ่อจะปั้นหนูให้เป็นดาวอีกคน รอวันเวลาและจังหวะดีๆมาถึง มันเป็นเวลาจะเป็นตัวจัดสรรนะครับ ให้ดูพี่อุ๋งอิ๋งเป็นตัวอย่างเด้อลูก การเป็นศิลปิน การวางตัวเป็นยังไง รัก FC รักองค์กรเยอะๆ ทำตัวน่ารัก หนูมาแน่ บอสโจย้ำอีกนะครับว่าหนูมาแน่นะครับทุกคนโซเฟียเพชรบ้านแพงลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดนะครับทุกคนเรียกได้ว่าตอนนี้เนี่ยโซเฟียถือว่ากระแสดีมากๆครับทุกคนไม่ว่าน้องจะทำอะไรตอนนี้แฟนคลับเนี่ยให้ความสนใจหนักมาก ลองเข้าไปดู Facebook ของแม่พวงนะครับแม่ของน้องโซเฟียเนี่ยโพสต์รูปไหน โพสต์สถานการณ์ไหนแฟนคลับก็อยากเข้าไปดูสำหรับน้องโซเฟียนะครับน้องเนี่ย เริ่มต้นมาด้วยการเป็นมีพี่อุ๋งอิ๋งเป็นไอดอลเนาะทุกคนจากที่อิ่มข่าวกระแสได้พูดเอาไว้ว่าการเดินทางพิสูจน์ม้าการเวลาพิสูจน์คนใช่ไหมครับโซเฟียเองก็เหมือนกันครับน้องตั้งแต่ก้าวเข้ามาอยู่ในวงการเนี่ยน้องเดินตามรอยพี่อุ๋งอิ๋ง ตลอดนะครับทุกคนถ้าทุกคนได้เห็น story ของน้องน้องก็ช่วยพ่อกับแม่ขายส้มตำหน้าบ้านใช่ไหมครับทุกคนระหว่างที่น้องเนี่ยช่วยแม่ขายส้มตำอยู่ก็จะร้องเพลงครับให้กับคนที่มาซื้อส้มตำเนี่ยได้ฟังกันครับทุกคนน้องเดินตามรอยพี่อุ๋งอิ๋งมาโดยตลอดครับทุกคนวันเวลาเป็นตัวจัดสรรจริงๆจนก้าวเข้ามาสู่เป็นสมาชิกในวงของสาวน้อยเพชรบ้านแพงภายใต้สังกัดสาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดบอสโจก็ปั้นน้องนะครับมาเรื่อยๆเลย ออกเพลงสิเป็นให้ได้ไอดอลเนี่ย เพลงนั้นได้รับกระแสตอบรับดีมากๆแล้วก็ติดมาแรงด้วยครับทุกคนยังยืนยันว่า น้องจะเดินตามรอยพี่อุ๋งอิ๋งนะครับกับบทเพลงสิเป็นให้ได้ไอดอลนะครับทุกคนก็ตอนนี้วันเวลาจัดสรรแล้วมี่มองว่าโซเฟียเนี่ย ฝึกฝนแล้วก็พัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลานะครับน้องเสียงดีมากขึ้นเสียงมีความออดอ้อนอย่างที่อุ้มข่าวกระแสได้พูดไปในหลายๆคลิปนะครับและตอนนี้คือโตเป็นสาวแล้วและยิ่งคลิปล่าสุดที่น้องได้มีการมอบมาลัยให้กับพี่อุ๋งอิ๋งเนี่ย ด้านหน้าเวทีนะครับเหมือนกับไปมอบทิปให้พี่อุ๋งอิ๋งใช่ไหมครับคลิปนั้นก็กลายเป็นไวรัลเลยครับทุกคนแล้วคนเข้ามาชื่นชมเยอะมากๆว่าน้องเนี่ยนี่แหละมีพี่อุ๋งอิ๋งเป็นไอดอลแล้วน้องเดินตามรอยนะครับตอนนี้เนี่ยน้องถือว่ามาไกลมากๆแล้วแล้วก็มีชื่อเสียงมากๆแล้วสำหรับน้องโซเฟียเพชรบ้านแพงจนนำมาสู่คลิปล่าสุดที่อุ๋งอิ๋งเนี่ยเอามาลัยมามอบให้กับน้องนะครับทุกคนมาเซอร์ไพรส์น้องจนแม่พวงแบบว่าโอ้โหยิ้มแก้มปริร้องไห้กันไปเลยทีเดียวนะครับทุกคนนี่แหละความดีที่น้องได้ทำมานะครับจนนำมาสู่พี่อุ๋งอิ๋งเนี่ยมาเซอร์ไพรส์พวงมาลัยน้องในวันนั้นนั่นเองครับทุกคนนะตอนนี้นะครับน้องโซเฟียก็ถือว่าเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยนะครับเวลาที่หมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยแสดงอยู่ใกล้ๆบ้านนะครับน้องก็จะ ไปโชว์บนเวทีนะครับแล้วตอนนี้บอสโจเหมือนกับว่าจะให้น้องไปอยู่วง2อันนี้อิมคิดว่า น่าจะไปได้ทั้ง2วงเนาะเพราะว่าน้องก็ยังติดเรียนอยู่สำหรับน้องโซเฟียเพชรบ้านแพงเนาะถ้า สาวน้อยลำเพลินโชว์ไปแสดงใกล้บ้านน้องอุ้มอิมคิดว่าน้องโซเฟียก็น่าจะไปแสดงที่สาวน้อยลำเพลินโชว์หรือสาวน้อยเพชรบ้านแพงวงใหญ่ไปแสดงใกล้บ้านน้องนะครับน้องก็น่าจะไปขึ้นโชว์นะครับในละแวกใกล้ๆบ้านอุ้มคิดว่าน่าจะเป็นแบบนั้นมากกว่านะครับเนาะก็โอ้โหถือได้ว่าเป็นกำลังใจให้แล้วก็ตอนนี้น้องมาดีมากๆแล้วก็อนาคตไกลแน่นอนครับไม่ว่าจะเป็นหน้าตายังโอ้สะสวยลูกครึ่งเนาะทุกคนสะสวยแล้วแต่งเป็นหมอลำออกมาคือสวยมากแล้วน้องเนี่ยเคยเรียนเดินเรียนเต้นมาก่อนครับทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วมีโอกาสมากที่จะได้ไปประกวดนางงามแต่ภายใต้สังกัดสาวน้อยหรือไปเป็นนางเอกนะครับของละครอะไรต่างๆก็ว่ากันไปครับทุกคนในอนาคตเนาะซึ่งบอสโจเนี่ยสนับสนุนเต็มที่อยู่แล้วนะครับแล้วก็โอ้โหตอนนี้เราเห็นบอสโจโพสต์เนี่ย พ่อสิปั้นหนูให้เป็นดาวอีกคน รอวันเวลาจัดสรรจังหวะดีๆมาถึงวันเวลาเป็นตัวจัดสรรนะครับให้ดูพี่อุ๋งอิ๋งเป็นตัวอย่างเด้อลูก การเป็นศิลปินการวางตัวยังไงให้ดูพี่อุ๋งอิ๋งเป็นตัวอย่างรัก FC รักองค์กรให้เยอะๆนะครับทำตัวน่ารักน่ารักหนูมาแน่นะครับทุกคนโอ้โหคนเข้าไปคอมเมนต์คนกดไลค์เนี่ย 30,000 ไลค์กันเลยทีเดียวนะครับแล้วก็แม่พวงเนาะก็ได้มาคอมเมนต์ใต้โพสต์ของบอสโจนะครับบอกว่าขอบคุณพ่อโจหลายๆด้วยจ้านะครับ แฟนคลับ FC ก็เข้ามากดไลค์กดแชร์กันเยอะมากๆกันเลยทีเดียวนะครับเนาะนะฮะ นะครับแล้วก็บ้านฮักน้องฮักแพงตอนนี้มีแล้วนะใครที่ยังไม่ได้เข้านะครับทุกคนใครที่อยากสนับสนุนน้องเนาะ ก็เข้าไปได้กันเลยทีเดียวนะครับเนี่ยโอ้โหแฟนคลับคือมาแชร์เยอะมากคนกดไลค์ 30,000 นะครับทุกคนเนาะก็เป็นกำลังใจให้กับน้องโซเฟียถือว่าเป็นศิลปินเด็กนะครับที่มีความสามารถอีกหนึ่งคนเลยแล้วก็เสียงของเขาเนี่ยมีเอกลักษณ์นะทุกคนคือหน้าฝรั่งแต่ว่าร้องเพลงได้แบบอีสานอีสานนะสำหรับโซเฟียเพชรบ้านแพงเนี่ยนะครับทุกคนนะ ก็ถือว่าเป็นกำลังใจให้นะครับ แล้วก็แม่พวงตอนนี้เนาะลงขยันลงคลิปน้องบ่อยๆ คือแม่พวงเนี่ยเขาอัปเดตคลิปโซเฟียลงประจำอยู่แล้ว แต่ว่าอยากให้บ่อยมากขึ้นเนาะเพราะว่าตอนนี้แฟนคลับเนี่ยค่อนข้างที่จะไปติดตามน้องนะครับ เยอะแยะมากมายกันเลยทีเดียวนะครับนะแฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงตอนนี้แบบสนับสนุนน้องเยอะแล้วก็เพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับเนาะโดยเฉพาะบ้านฮักพี่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงตอนนี้ก็เหมือนกับว่ามาเอ็นดูน้องอีกคนแล้วนะ มาแบบว่ารวบรวมมาลัยให้กับน้อง แล้วก็มีการมาแชร์ลงกลุ่มของบ้านฮักพี่อุ๋งอิ๋งด้วยนะครับซึ่งน้องเนี่ยรักพี่อุ๋งอิ๋งแล้วก็มองว่าพี่อุ๋งอิ๋งเป็นไอดอลจริงๆนะครับทุกคนอย่างที่บอกว่าการเวลาพิสูจน์คนได้จริงๆนะครับทุกคนแล้วก็เราเห็นแล้วว่าน้องเนี่ย โหทุกคนดูแววตาพี่โซเฟียน้องโซเฟียเนาะเวลาตอนที่น้องเนี่ยไปมอบรางวัลน้ำใจอ่ะ ให้กับทางด้านอุ๋งอิ๋งด้านหน้าเวทีอ่ะนะทุกคนแล้วก็แบบโอ้โหแววตาน้องคือเป็นประกายมากๆนะครับมันสื่อสารออกมาได้จากทางสายตาเลยนะแล้วก็อุ๋งอิ๋งคือไหว้น้องโซเฟียก่อนด้วยซ้ำเนาะตอนที่ น้องเนี่ยได้มีการแบบมามอบมารับมาลัยมารับรางวัลน้ำใจจากน้องโซเฟียด้านหน้าเวทีนะครับเนาะก็เป็นกำลังใจให้ทั้งคู่นะครับพี่อุ๋งอิ๋งก็น่ารักมากโซเฟียก็กำลังเดินตามรอยน้องเป็นนางเอกยืนหนึ่งได้แน่นอนนะครับบอสโจคือพูดเอาไว้แล้วว่าหนูต้องมาแน่นะครับทุกคนแล้วก็ตอนนี้ถือว่าน้องมีชื่อเสียงแล้วนะ พอมาอยู่สาวน้อยปุ๊บเนี่ยมีชื่อเสียงเลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็เป็นกำลังใจให้แม่พวงด้วยกันแล้วกันแล้วก็ผู้จัดการน้องทุกๆคนด้วยกันแล้วกันที่ติดตามน้องนะครับนะก็ขอให้ปังๆดังๆเปรี้ยงๆนะครับติดตามผลงานน้องอยู่นะสำหรับน้องโซเฟียเพชรบ้านแพงนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ด้วยกันแล้วกันนะครับช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับฝากทุกคนดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองด้วยกันแล้วกันนะครับเดินทางไปไหนมาไหนนะครับก็ขอให้ทุกคนเดินทางด้วยความปลอดภัยนะครับรักทุกคนครับ